สวัสดีครับเอ่อการประกาศตัวแปรนะครับ แบบ unsigned char นะครับ จะประหยัด ROM นะครับได้มากกว่า ประกาศแบบ char นะครับ อันนี้แถวที่หนึ่งนะครับ include นะครับอันนี้หมายถึงรวมรวมเอาไฟล์ register นะครับ ไฟล์ register สองศูนย์ห้าหนึ่งนามสกุลจุด h นะครับ เข้ามาร่วมครับ แถวที่สองก็คือประกาศตัวแปร con นะครับ เป็นแบบ unsigned char ครับ แถวที่สามก็คือฟังก์ชันหลักนะครับแบบไม่มี output และไม่มี input นะครับ ตรงนี้คือวงเล็บปีกาเปิดครับ แถวที่สี่ก็คือคำสั่งวนลูปไม่รู้จบครับ และวงเล็บปีกาเปิดนะครับ แถวที่ห้าก็คือ ให้ con นะครับ plus plus หมายถึงว่าบวกไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นบรรทัดนี้ก็คือบรรทัดที่หกนะครับ if con มากกว่า ยี่สิบ ก็หมายความว่าถ้า ถ้า con นะครับ ค่าของ con นะครับ เมื่อบวกกันแล้วได้มากกว่า ยี่สิบ นะครับ ก็ให้เข้ามาในทำตรงนี้นะครับ ก็ให้ทำตรงนี้นะครับ con เท่ากับสิบก็มาเอาค่าสิบนะครับ ไปใส่ไว้ใน con ครับถ้า con เท่ากับสิบแล้วนะครับ ตรงนี้ก็วงเล็บปีกาปิดนะครับ ของ y หนึ่งนะครับ อันนี้วงเล็บปิดของ ward ในฟังก์ชันหลักนะครับ ทีนี้ผมจะลองให้ดูนะครับ ผมก็จะทำการ build นะครับ หลังจาก build แล้วนะครับแรมนะครับ แรมจะใช้สิบไบต์นะครับ แรมนี่จะเท่ากันนะครับ ส่วน ROM นะครับ ROM จะใช้ ยี่สิบเก้า ไบต์นะครับ ROM จะใช้ ยี่สิบเก้า ไบต์นะครับ ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนเป็น char นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็น char นะครับ ถ้าใช้ char นะครับ จะได้เท่าไหร่ครับ เราแล้วก็บิวครับ ศูนย์ error ศูนย์ warning นะครับศูนย์ error ศูนย์ warning นะครับแล้ว data ได้ครับ แรมได้สิบไบต์ครับ เหมือนเดิมนะครับ แรมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ ROM นะครับ ROM เปลี่ยนแปลงแล้วครับ เป็นสามสิบเอ็ดไบต์นะครับ กินมากเพิ่มเพิ่มขึ้นสองไบต์นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่มีคำสั่ง if นะครับคำสั่งนี้นะครับคำสั่งเปรียบเทียบถ้าไม่มีนะครับ ผมจะปิดไปก่อนนะครับ ด้วย semicolon สองอันนะครับ เขาก็จะมองไม่เห็นแล้วนะครับ compiler จะมองไม่เห็นนะครับ ทีนี้ผมจะทำการ build ครับ ทำการ compile นะครับ ได้แรมสิบไบต์นะครับ ส่วน ROM ยี่สิบสองไบต์นะครับ ทีนี้ผมก็จะประกาศแบบ unsigned char นะครับ ประกาศแบบ unsigned char จากนั้นผมก็คลิกครับ คลิก rebuild นะครับปุ๊บ ปรากฏว่าได้เท่าไหร่ครับ แรมสิบไบต์เหมือนเดิมครับ ส่วน ROM ยี่สิบสองไบต์เหมือนเดิมครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าหากมีการใช้คำสั่งนะครับ เปรียบเทียบนะครับ ก็จะมี การเปลี่ยนแปลงนะครับ ดังนั้นเราควรจะ ใช้เป็น unsigned char นะครับ ไม่ควรใช้แบบ char นะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ